ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ เครื่องเกม PlayStation ได้รับความนิยมสูงมาก
すべてのゲームはここに集まる。
บรรดาค่ายเกมพากันผลิตเกมให้ มีเกมดีๆให้เลือกเล่นมากมาย
ゲームの塊、プレイステーション。
หนึ่งในนั้นคือ Metal Gear Solid Metal Gear Solid วางขายในเดือนกันยายน
出た。
ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตัวเกมทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยรูปแบบการเล่นที่ต้องลักลอบแฝงกายเข้าไปปฏิบัติภารกิจ ซึ่งถือว่าแปลกใหม่สำหรับในเวลานั้น Metal Gear Solid ได้รับความนิยมอย่างมาก ยอดขายที่ญี่ปุ่นในสัปดาห์แรกสูงถึง สามแสน ชุด ขณะที่สื่อดังอย่างฟามิซือก็ให้คะแนนเกมนี้ สามสิบเจ็ด เต็ม สี่สิบ คะแนน นั่นหมายความว่ากรรมการ สี่ คนให้เต็ม สิบ หนึ่งคน ส่วนอีก สาม คนให้ เก้า คะแนน แน่นอนว่าในอเมริกาและยุโรปก็มีกระแสตอบรับไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งยอดขายและคะแนนจากสื่อ ตอนนั้นคนในวงการเกมมองว่า Metal Gear Solid จะเป็น Game of the Year แต่สุดท้ายเรื่องราวกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะอีกสองเดือนต่อมา มีเกมเทพลงมาจุติ และพุ่งทะยานแซงหน้า Metal Gear Solid ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Nintendo ได้วางขายเกม The Legend of Zelda Ocarina of Time สำหรับเครื่องเกม Nintendo หกสิบสี่ ซึ่งในตอนนั้นกระแสความนิยมเทียบไม่ได้เลยกับเครื่องเกม PlayStation ในยุคนั้นการทำเกมลงเครื่อง PlayStation ย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะเป็นผู้ชนะในสงครามคอนโซล มีฐานผู้เล่นมากกว่า การทำเกมลงเครื่องอื่นย่อมเสียเปรียบแน่นอน แต่ Nintendo ได้แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเกมที่ยอดเยี่ยมนั้นแม้ไม่ได้ลงให้เครื่องเกมกระแสหลัก ก็ยังประสบความสำเร็จได้อยู่ดี ด้วยยอดขายสัปดาห์แรกที่ญี่ปุ่น สามแสนแปดหมื่น ชุด แถมการวางขายช่วงปลายปี ทำให้เหลือเวลาแค่ สามสิบเก้า วัน ในการทำสถิติของปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ด้วยเวลาแค่นั้นกลับสามารถขายได้ทั่วโลกถึง สองจุดห้า ล้านชุด ส่วนยอดขายรวมตลอดอายุขัยเกมนี้คือ เจ็ดจุดหก ล้านชุด นิตยสารเกมฟามิซือให้คะแนน สี่สิบ เต็ม เช่นเดียวกับสื่อทั้งในอเมริกาและยุโรป ที่พากันให้คะแนนเต็มแทบจะทุกสำนัก ด้วยความยอดเยี่ยมของ gameplay ที่สนุกสนาน กราฟิกโพลีกอน สามมิติ ตัวละครอาจจะดูน่ารักจนบางคนนึกว่าเป็นเกมสำหรับเด็ก แต่ปริศนาภายในเกมกลับซับซ้อนและท้าทาย เมื่อถึงเวลาของการประกาศรางวัล Game of the Year แน่นอนว่าผู้ชนะจึงกลายเป็น Zelda Ocarina of Time ไม่ว่าจะเป็นรางวัลของสื่อสำนักไหน พวกเขาล้วนยกให้ Zelda แทบทั้งสิ้น นับว่าน่าเสียดายสำหรับ Metal Gear Solid ที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แต่กลับกลายเป็นผู้แพ้ เพราะโชคร้ายที่ขายในปีเดียวกับ Zelda Ocarina of Time และนี่ก็คือเรื่องราวของเกมเทพที่ลงมายัดเยียดความปราชัยให้กับ Metal Gear Solid ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ และเป็นเกมที่คนไทยหลายคนยังไม่เคยเล่น The Legend of Zelda Ocarina of Time ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ สวัสดีครับ